ดูฟันดิดูฟัน
รักไง
เอาหน้ามาถู
เดี๋ยว
แต่ทำไงอัญญาทำไงนะเอาใหม่สิ
รักไง
เอาหน้ามาถู
ไหนรักพ่อหน่อยสิรักพ่อทำไง รักพ่อพ่อหน่อยรักพ่อพ่อหน่อยรักพ่อพ่อหน่อย
อัญญารักมามีทำไงรักรักมามี
ไหนไอวารักพ่อพ่อหน่อยไอวาไอวารักพ่อพ่อหน่อย พ่อพ่อทำไง
เขารักของเล่น
รักพ่อพ่อทำไง
ไหนพูดสิ ปั๊บปู กินเป็น
กินไอติมพี่ป่ะ
เหมือนกินลูกอมเลย
ใช่เหรอ
อืม
อายาไปทำอะไรมา
เออ
อายาทำอะไรมาสารภาพหืมหืมทำอะไรมา
ผ้าเปียก ผ้าเปียกก่อนลูก
เช็ดมือก่อนเดี๋ยวมือเหนียว
อย่ามดขึ้นมือนะลูกอุ้ย
พี่นวดมีหมีไหมขอดูหมีหน่อย
ขอของขวัญหน่อยค่ะบอกสิ
อ่ามาส่งกิฟต์มาเลย
ขอของขวัญหน่อยค่ะ
ส่งกิฟต์มาให้หน่อย <laughs> ไหนๆก็มาแล้ว
อุ้ยมีคนส่งหมีมาให้อัญญาด้วย
ไหนอยู่ไหน
หายไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ขอของขวัญหน่อยค่ะบอกสิ
มองไม่ทัน
อุ้ยมีดอกไม้ให้อัญญาด้วยค่ะ
อัญญาพูดของขวัญ
เออนี่ไงหมี หมีครับ
ไดโนเสาร์
เอาทำไมไดโนเสาร์ลูกเอาหมีสินี่ไงหมี
ไอ้บอกดีของขวัญให้พูด
เอาของขวัญไหนพูดซิของ
หมีเต็มเลย
ของขวัญ
ขวัญ เช้าของขวัญ
อะไรลูก
เสาเสา
ไอวา
อัญญาพูดของขวัญค่ะลูก
ไอวาพูดของขวัญเป็นไหม
ของขวัญก่อน
นี่ นี่ โอ้มีคนมอบหัวใจโอ้โหลูกมานี่ของขวัญเต็มเลย
เรียกพี่ลี่โอนห้าหมื่นไหนพี่ลี่มานี่สิเขียนว่าอะไร
เดี๋ยว เอาคิว
เอ้ยไหน
อาร์ code
แต่ทำไงอัญญาทำไงนะเอาใหม่สิ
เดี๋ยวมาเลยมาเลย
เดี๋ยวเอา คิว อาร์ code ให้นะคะ
<laughs>
นี่เรียกพี่ลี่โอนห้าหมื่น
พี่ลี่พี่ลี่ก่อน พี่ลี่พี่ลี่ก่อนพี่ลี่ก่อนห้าหมื่นเลยนะ เราไม่ค่อยเห็นแก่เงินหรอกลูก
โอ้โหนี่ดูดิเงิน
พี่ พี่ลี่ก่อน
ลี่ลี่พูดดิลี่ลี่
พี่ลี่ ไอ้อัญญาเป็นงานเป็นการดิ
เร็วพี่ลี่
เร็ว เร็ว ยาวยาว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยาวยาว
เออ
ไอ้เรียกป้าปุ๊กเดี๋ยวให้
พี่ลี่รอดตัวไปนะพี่ลี่
ไม่เรียกป้าปุ๊กเดี๋ยวให้แสนหนึ่ง
อุ้ยมีก้อนเมฆมาให้ด้วยอาหารไปแล้ว
ผมเรียกป้าปุ๊กให้แสนหนึ่งตายเลย ซื้ออะไรป้านุช ฮัลโหล อาจารย์ฮัลโหลจะซื้ออะไร
มามีกับพ่อเอาเวลาไหนจูจีกันคะอันนี้ถามเป็นความรู้ค่ะกำลังจะลูกสอง
ไม่มี
ลูกหลับก่อนดิ
จูจีเรื่องอะไรอะ <laughs> จูจีเลเวลไหน
จ้ำจี้มะเขือเปราะอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมคนนี้จ้ำจี้มะเขือเปราะค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใช่อะไรนะ
ดูฟันดิดูฟันเขาดิ
ซื้ออะไรคะ
เมื่อวานไปตรวจฟันมาด้วยนะ คุณหมอชมฟันอัญญาสวยด้วยนะ ใช่ไหมคะ มีฟันแปดซี่ค่ะ อืมไอ้ก้อนเต้าหู้มัน เป็นไรคะ
ดอกขจรข้างในมีนะ
อาวาเหรอ
ใช่บิ๊กซี ไม่เลยนะ
อุ้ยอุ้ยมีคนส่งโน้ตเพลงมาให้หนู ว้าว
ว้าว
อะไรอ่ะ
ฟันแปดซี่ละค่ะดูหน่อยฟันแปดซี่ละค่ะ
น่ารักไง เอาหน้ามาถู
ไหนรักพ่อหน่อยดิรักพ่อทำไงคะ รักพ่อพ่อหน่อยรักพ่อพ่อ รักพ่อพ่อหน่อย
อัญญารักแบบนี้ทำไง
ไหนไอวารักพ่อพ่อหน่อย ไอวาไอวารักพ่อพ่อหน่อย พ่อพ่อทำไง รักพ่อพ่อทำไง